ไม่ได้ไหว้อะไรนะหลวงพ่อพ่อพญาแลอยู่ทางไหน
เดี๋ยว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 ก็
อ๋อเจ้าค่ะใช่
ผ่านครับ
ตอนนี้ถึงชัยภูมิเรียบร้อยขี้เกียจ ขี้เกียจตอบทีละคอมเมนต์ก็ไลฟ์สดลงเลยแล้วกัน สองปีแล้วเนี่ยไม่ได้ ไม่ได้มาเลย สวัสดีค่ะ อยู่ที่ อยู่ที่ชัยภูมิแล้วนะคะ ตอนนี้ถึงอย่างปลอดภัยเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กำลังจะเข้าไปบ้านยายนะคะ เข้าไปบ้านยาย อ่ะ ก็ ไม่ได้ตอบทีละคอมเมนต์หรือว่าไม่ได้ตอบทีละคนก็ไลฟ์สดเลยนะ กำลังจะถึงเจ้าพ่อพญาแล ไหว้ก่อนเด้อ เดี๋ยวเข้าไปไหว้ที่สถานอีกที ถึงเจ้าพ่อพญาแลแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเข้าบ้านละอาจจะไม่ค่อยได้อัพหรือว่าอะไรนะคะ เพราะว่ามาถึงก็ เป็นงานขาวดำเลยเนาะ ก็อาจจะมาก่อนนะนางวันหนึ่งนะคะ เพราะว่าน้านางลงเครื่อง น่าจะตีสามวันนี้นะ แล้วก็น่าจะเหมาแท็กซี่มา น่าจะถึงพรุ่งนี้ประมาณเที่ยงนะคะ ประมาณไม่เกินเที่ยง น้ำหนึ่งก็เลยมาก่อนมาแบบว่า support มาเตรียมอะไรก่อนอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าลูกหลานก็น่าจะยังมากันไม่ครบ แล้วก็พ่อบุญกับน้องวิก็น่าจะมาพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งมาถึงพรุ่งนี้ไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้เย็นหรือเปล่านะคะ น่าจะเป็นบ่ายนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ชัยภูมิเรียบร้อย ถึงชัยภูมิเรียบร้อยนะคะ สำหรับทุกคนที่เป็นห่วงก็เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ ปลอดภัยนะคะ ถึงถึงชัยภูมิแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวให้ดู อุตส่าห์ใส่เสื้อกันหนาวมาอย่างดีนึกว่าจะหนาวเนาะ <laughs> ไม่หนาวเลย เออ ตื่นเต้นตื่นเต้นไม่ได้มาสองปีแล้ว สองปีแล้วที่ไม่ได้มา ก็โอเคนะคะ เดี๋ยวยังไงก็อาจจะไม่ได้อัพนะ เพราะว่าเดี๋ยวเข้าไปน่าจะเป็นช่วงพระสวดพอดีนะคะ ก็ถึงโดยสวัสดิภาพเรียบร้อยแล้วสำหรับ เอ่อมาในรอบสองปีนะคะ สู้ๆนะคะ ไหวอยู่นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ เออแบบว่าวันนี้ตอบแชทไม่ทันตอบคอมเมนต์ไม่ทันเลยอ่ะเออนะ ก็โอเคนะคะ เดี๋ยวยังไงเข้าบ้านก่อน บ๊ายบาย